พูดถึงเรื่องของสถานการณ์สงครามนะคะคุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันเมื่อมีการโจมตีโรงพยาบาลในฉนวนกาซาเนี่ยหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องของการโจมตีแบบไร้มนุษยธรรมนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ เปรียบเทียบกันให้เห็นไปเลยนี่เป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมนะคะดูกันชัดๆสำหรับโรงพยาบาลอัลอาลีในฉนวนกาซาทั้งก่อนเกิดถูกโจมตีแล้วก็หลังเหตุโจมตีทางอากาศเนี่ยคุณผู้ชมดูสิความเสียหายทางฝั่งขวานี่ราบเป็นหน้ากลองเลยนะคะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ฝั่งปาเลสไตน์บอกว่าเป็นฝีมือการโจมตีของอิสราเอลซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายบาดเจ็บ สามร้อยสิบสี่ ราย ฝั่งอิสราเอลก็บอกว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากจรวดที่ยิงพลาดของกลุ่มติดอาวุธอิสลามจีฮัด ซึ่งก็เป็นการปฏิเสธคือทางกลุ่มเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้เหมือนข้อกล่าวหานี้เหมือนกันนะคะ ทีนี้หลังจากโรงพยาบาลถูกโจมตีแน่นอนค่ะฝั่งผู้สนับสนุนปาเลสไตน์โกรธแค้นนะคะแล้วอยู่ในหลายประเทศเลยมารวมตัวกันไม่ว่าจะจากจอร์แดนตูนิเซียอียิปต์เวสต์แบงก์เนเธอร์แลนด์อังกฤษอยู่ในประเทศนั้นๆเขาก็ไปรวมตัวกันแสดงพลังสนับสนุนปาเลสไตน์แล้วก็ประณามค่ะว่าการโจมตีลักษณะนี้ไม่มีมนุษยธรรมบางแห่งเนี่ยถือรูปนายกอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูนะคะแล้วก็มีป้ายข้อความประณามว่าเป็นอาชญากรสงครามไม่ใช่นายกค่ะ
อ่ะทีนี้ไปดูนิดนึงเมื่อวานนี้เราพูดถึงโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐ
ทีนี้ ค่ะ
บอกว่าจะเดินทางมาตกลงได้ไปไหมฮะอิสราเอลเนี่ย
ไปอ่ะไปถึงกรุงเทลอาวีฟเลยนะคะแล้วก็ไปช่วงสั้นๆน่ะไปเพื่อหวังจะสงบความวุ่นวายในพื้นที่ตะวันออกกลางนะคะ
ครับ
ระหว่างการไปครั้งนี้ก็ได้เจอนายกอิสราเอลค่ะไปเยี่ยมเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินแล้วก็ผู้รอดชีวิตจากสงครามด้วยนะคะ ผู้นำสหรัฐบอกว่าอิสราเอลเนี่ยเห็นชอบเปิดทางให้ส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเข้าไปได้เข้าไปในฉนวนกาซาได้เข้าไปผ่านอียิปต์ค่ะเพื่อที่จะช่วยพลเรือนที่อยู่ที่นั่นแล้วไบเดนก็บอกด้วยนะคะว่าเขาเชื่อนะว่าไอแนวทางระบบสองรัฐเนี่ยมันเป็นคำตอบที่จะทำให้อิสราเอลและปาเลสไตน์อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติและปลอดภัยแล้วก็มีเกียรติเป็นของตัวเอง สหรัฐเองก็ได้มอบความช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับพื้นที่กาซาและเวสต์แบงก์ด้วยค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้นะคะสถานทูตอิสราเอลและสถานทูตสหรัฐในเมืองหลวงอาร์เจนตินาได้รับอีเมลอีกแล้วคราวนี้เป็นเมลขู่วางระเบิดค่ะซึ่งภายหลังการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าเป็นแค่คำขู่เท่านั้นนะคะถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สถานทูตอิสราเอลในอาร์เจนตินาก็เคยถูกวางระเบิดค่ะ มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสอง รายแล้วสองปีให้หลังเกิดระเบิดในชุมชนยิวที่เมืองหลวงอาร์เจนตินาซึ่งครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตถึง แปดสิบห้า รายค่ะ
ครับ